มาทำให้ NVDA เวลาคัดลอกตัดวางกดคอนทรล C คอนทรล V คอนทรล A อคอนทรลแคอนทรล X คอนทรล Y แล้วพูดว่า Copy p a s เพคัดกันดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวแบบแบบจากโรงงาน NVDA หรือ NVAccess.org ไม่พูดนะครับทำให้บางคนอาจจะรู้สึกว่าม,มันก๊อบหรือ,อยังวางหรือ,อยังอ,อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ทำอย่างไรช่วงเวลาต่อจากนั้นไปนีไป1น1 4พระภูมิใจเสนอแสบสื่อวันละนิดจิตแจ่มใสไม่จิตอุปร,ริย,ยสวัสดีครับบริการหมอคอม1414นะครับก็มานำเสนอนะครับสิ่งที่ผมใช้แล้วรู้สึกชอบตอนแรกผมไปใช้อีกตัวหนึ่งพอดีพี่โจ้เมืองนอนแนะนำว่าเอ๊ะตอนนี้ใน NVDA Community Add-on เขามีตัว Clip Speak นะที่ทำให้พูดได้อแล้วตัวเนี้ยก็มาจาก Community โดยตรงไม่ต้องไปเอาที่แหล่งอื่นก็เลยวิทำยัำยงไงครับพี่ก็พี่เขาก็เลยบอกว่าลองไปหาตัวนี้สิชื่อว่า Clip Speak แล้วไปหาอย่างไรล่ะเริ่มต้นนะครับก็กด Insert n nvda menu v d a menu นะครับ อ่าแล้วก็ลูกศรลงไปหาฟีดเมนูพีอ่าลูกศรลงไปหาทูซับเมนูครับฟีดส์เมนูพีนี่เจอแล้วครับลูกศรลงเจอทูแล้วลูกศรขวาเข้าไปที่ทูซับเมนูแล้วกดลูกศรลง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 จนเจอ manage add on นี่ manage add on a แล้ว enter เข้าไปปั๊บเอ่าเร็วไปเนาะเร็วไปเนาะเสียงเร็วไปเดี๋ยวลดเสียงลงนิดนึงเร็ดเก้าสิบเร็ดอ่าเร็ดแปดสิบก็เมื่อกี้คง for ฟนะังทันเนาะตอนนี้ก็ลดลงให้แล้วนะครับพอเข้ามาใน Add-on Manager ตัวตัวจัดการส่วนเสริมนะครับก็แท็บไปหา Get Add-on Button กันเลยครับอ่ะแท็บไป <About S 1> อ d d <on. S 1> นี่ a o <but> นี่ a b o u t ก็เกี่ยวกับตัว Add-on ตัวที่เราโฟกัสอยู่ Add-on Help Button ช่วยเหลือ d i s e Add-on Button l D แท็บไปนะครับแท็บไปอันนี้ไว้ปิด Add-on ตัวนั้นไม่ให้ทำงาน Remove Button อันนี้ Remove เอาไว้ถอน การติดตั้งแอดออนหรือส่วนเสริมตัวนั้นแทบไปครับเจอแล้วครับ get addon button a u t h e n t นะครับผมสเปซบาร์เข้าไปเลยครับเขาจะพา Welcome to the community addon website ก็เข้าสู่เว็บไซต์ของตัวนี้ตัวติดตั้งส่วนเสริมของ NVDA ที่ซึ่งเป็นชุมชนหลักของทาง NVDA เลยนะครับผม ก็จริงๆถ้าคุณกด heading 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 ไปเนี่ยเะเยอะเยอะมากเลยครับผมแต่ว่าคุณสามารถที่จะกด insert f7 ไปได้เร็วกว่าครับ insert f7 หรือ nvd key บวก f7 ครับ element list ได้หรอเ่เปิด element list ขึ้นมานะครับเราหาคลิป speak คลิปสปีกขึ้นตัวนี้ตัวซชาล,ลปปคคีกดตัว C ชาลีครับ C ีค่าแรคเตอร์อินฟอร์เมชันอีกสี่แปดีคาเอสาีค่ิป p สามซีค่าริเวอร์สาม่เวอสาีค่ริเรสาีคเมีค่าริสี่วอราีครเอค่ิปสปครัวดวาคปปีคิเอคิคลิเอวอราเรามาที่าน้า เว็บของ c l i ปส Speak ที่อยู่ในคอมมูนิตี้ตัวนี้แล้วนะครับให้คนโทรโฮมขึ้นไปป๊บแล้วกด Head Hotel หนึ่งครั้ง Cliff Speak นะครับคราวนี้กดลูกศรลงมาเราจะไปดาวน์โหลดกันครับหลายคนบอกว่าของของผมเป็นแบบนี้มีสามไอเทมอันนี้เป็นชื่อของคนพัฒนานะครับคนนี้าลิง บ i ลเล t ตล n งก์ดาวน์โหลดสเต v สเตเบิเวอร์ชนเี่ยจริงๆลิงก์อยู่นี้หลายคนบอกเอ้ยทำไมมันมันต่อเนื่องกันไปเลยจริงๆตรงนี้เขาแยกเป็นลิงก์ออกมาได้ครับเพียงแค่คุณเปลี่ยนสกีเลเยอร์ให้ออฟนะครับผมโดยการกด Insert ค้างไว้หรือ NVDK เนี่ยบวกกับตัว V เวกเตอร์ V เวียดนามยุส c ครีดดา์ออฟอ่ายุสสกีเลเยอร์ออฟแล้วคราวนี้รุ่นสอนขึ้นบิ <et> <Tak> ลเลตออฟเรุ่นสอนลงบิลเลตดาวน์อ่าบิลเลตดาวน์โหลดรุ่สอนลงอีกลิงก์สเตเบิลเวอร์ชันเนี่ยล คุณอยู่ที่ลิงค์เนี่ยคุณสามารถกด enter หรือ space bar space bar โลดแวเสร็ล้วเสร็จแล้วครับ complete เพราะ add on ตัวนี้ค่อนข้างเล็กเมื่อดาวโหลดเสร็จแล้วเราลองไปอ่านรายละเอียดกันครับด้วสอนลงเปลเสรล้บต้นข้างเล็กนับเมื่อดาวโหลดเสร็จแล้เลองไ่านรดกัครบด้สอลงเป็นดา c m t านได้ค่อนข้างดีนะครับก็เขาบอกคอ้ c o m p l t ราะ a คอนข้านะครับกื็คแอ เหมาะสมกับ NVIDIA 2018.3ขึ้นไปถึง2019แต่ผมทดลอง2020.4ก็โอเคครับคุณก็กดลูกศรลงไปได้เขาก็จะมีรายละเอียดของแอดออนตัวนี้อ่านให้ครบนะครับเขาก็รองรับทั้ง Ctrl c o n t r o l C ก็ปี Control V Pa s t e c o n t r o l A s t l e c t a l l c o n t r o l X c u t c o n t r o l Z r e d o ู o o t r o l Y าอ่ารีดูค o นโทนแอืมอ่าเริ่มสับสนนะครับผมอ่ะก็ คราวนี้ครับก็ปิดหน้าต่างนี้เลยไปติดตั้งแอดออนกันดีกว่าแอดออนเม่ได้เยอะดังอ่าอินสตอลแอดออนปิดตัวนี้ด้วยปิดตัวนี้ด้วยอินเทอร์เน็ตเอฟซีปิดให้หมดคราวนี้ผมผมลองมาตอนที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอดออนดูนะรีซผมอยู่ที่ในส่วนของดีพีซีดีกว่าดีพีซีวินโดวส์ดีวิดีแอนด์ดักไ้เปิดได้บอยผมไปที่งานผมไปดักเวิร์คเมยอ่างงเี้ดผมอยู่ที่โฟลเดอร์สแปร์ของผมเนี่ยผมจะกดคอนโทรลซีปึ๊บปึ๊บ ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่พูดเลยแล้วตกลงผมกดถูกคอนโทรลซีไหมเนี่ยแต่ NVDA จริงมีการให้พูด Command Key นะครับโดยการกด Insert ค้างไว้หรือ NVDA Key บวกกับเลขสี่ s e r t เลขสี่ e a k Command Key ีออ่าสปีคคอมมานด์คแล้วคราวนี้ผมกด c อนโทรล C ีซ l ซีอ้พโหพูด CCL p l อ s C แล้วถ้ากดลูกศรลงมีบอก Down Arrow ด้วยกดลูกศรขึ้นออย่างเงี้ย พูด up arrow down arrow control ctrl บวก c ctrl บวกบวก a เงี้ยโอ้โหไม่ไหวเนาะผมผมเองก็ไม่ค่อยชอบ <The arrow. S 1> ดังนั้นนะครับผมก็จะปิดฟีเจอร์ command key เนี่ยโดยการกด insert เลขสเ็สี่ <c oughs> แต่ว่า <c oughs> ถ้าปิด <c oughs> อย่างนี้ <c oughs> ปุ๊บกด control c control a ไม่มีผลใดๆเลยคือไม่รู้ว่าตกลงกดหรือเปล่าเนี่ยก็ตัว add on หรือส่วนเสริมตัวนี้ clip speak จะเข้ามาช่วย เติมเต็มส่วนนี้ได้นะครับโดยการไปติดตั้งการ Windows M มาที่ Desktop แล้วไปที่ d i s กดตัวทมาที่ดี s ีซแล้ว Enter ไปเปิด d i s แล้วแล้วไปหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับกดลูกศรลงไปหรือกดตัว D ีเดลต้หาดาวน์โหลดเจอดาวน์โหลดแล้ว Enter เข้าไปครับดาวลอิกหนึ่งจุดหเจอเลยตัวนี้ไลคิปสปีกหนึ่งจุดหิปสปีกหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ จากชุมชนของอผู้ใช้งาน Nvidia ส่วน,สวนเสริมเนาะะเจอตัวนี้แล้วคลิปสปีกห1ึกด enter เลยครับคุณต้องใช้ Nvidia อยู่นะถึงจะติดตั้งได้ enter ครับแอปออนอินสตาเลชันได้หรอยู่ยวอันฟูอินสตอล์ดีแอปออนโปนอินสตอล์แอปออนฟลอมคัสเตซอร์จุดอุ้ยทำไมอยู่ๆเขาเสียงตัดไปนะโอเคไม่เป็นไรครับบางทีเขาก็พูดแล้วหุดไปนะครับ คุณจะติดตั้งส่วนเสริมตัวคล er. ิปสปีกนี่ไหมคุณอยู่ที่ปุ่ม About ก็คืออยากจะอ่านข้อมูลเกี่ยวกับส่วนเสริมนี้ก็กดตรงนี้ได้แต่ว่าเราจะติดตั้งเลยครับแทบไปครับ Yes, but, all of Yes นะครับสเปสบาที่ปุ่มใช่เลยครับสเปสบาการติดตั้งส่วนเสริมจำเป็นจะต้องมีการ ปิดและเปิด NVDA ใหม่ก็คือการรีสตาร์ทนะครับเพื่อให้แอดออนนั้นทำงานได้หลังจากปิดและเปิดใหม่เราก็ Spacebar หรือ Enter ต่อได้เลยเยอะเลยครับปิดแล้วและก็เปิดทันทีนะครับสำหรับ NVDA ตรงนี้ผมขออนุญาตปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนคราวนี้ดีพีซีดึเซอแท็บมาเวิร์กเมล์ดึงครับคราวนี้ไปที่โฟลเดอร์สเปรใหม่ลองดูสเปแ๊บดึงบ็อกซ์สามสี่กดคอนโทรลซีก็ปีไฟล์อ้าวก็ปีไฟล์อ่าจริงๆเป็นโฟลเดอร์พูดว่าไฟล์นะอ่า ถ้ากด Control X อ้าวคัดเลยอ้าวเหรออู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยอาวันไหนดีดอทเอ็ามศูนย์หนผมจะกด Control C copy ไฟล์อ่า copy ได้นะครับลอง Control A อ้าว select a คราวนี้พูดหมดเลยอ่าสบายเลยไปไวผมจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ spare เมื่อกี้ผม copy อะไรมาศูนย์หนมผมกด Control V cut เจ็ดไฟล์ดอทเอ็มพีสามสเ็ดฟเนี่ยศู่อทเอามสี่ห้าแต่ถ้าเรากด Delete ล่ะปึ๊บอ้าว กด delete ไม่พูดครับก็เหมือนเดิมไม่พูดนะครับแต่ถ้ากด shift delete จะมีการถามนั่นเองคราวนี้กด control z undo undo Und กลับมา0ูนยกลับมาไหม s p e a ศูนย์กลับมาแล้วและถ้า redo กด control y redo speak ี <22. S 1> ก็คือทำกลับมาใหม่เอาหายไปแล้วก็คือ <Speak. S 1> ทำเอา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 ไฟล์หา,ายไปอะก็คราวนี้ก็ใช้สบายเลยนะครับสำหรับคำสั่ง control c copy ก็คือคัดลอก c o n t r l x ก็คือ Cut คัดหรือคำสั่งตัด c o n t r l v คำสั่ง เพจก็คือการวาง c อนโท o l Z ก็คือ u n นดนะครับก็คือการเลิกทำคอนโทอ่า uh, ก็คือการรีดูทำกลับมาใหม่ก็คอนโท s e l ส c ด All เลือกทั้งหมด <c oughs> สบายเลยคราวนี้อ่านทุกๆอันที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยกับงานที่เราใช้ใน Windows Explorer และใช้ใน Microsoft Word และอื่นๆน,นะครับโน้ตผง n o ้ e Pad <c oughs> ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวผมใช้อันนี้บ่อยก็อยากที่จะ นำเสนอกับเพื่อนๆวา่ามันใช้งานได้ดีนะและถ้าใครใช้ NVDA อยู่ยังกด Ctrl C C t r l X Ctrl, a, Ctrl V Ctrl A เงี้ยไม่ยอมพูดว่าคัดก p อปปี้เพจคัดสเล็กออันดูรีดูเนี่ยก็สามารถมาหาส่วนเสริมตัวนี้ติดตั้งได้นะครับผมกับ l ล p s p e a k ไม่แน่ใจเคยทำไปหรือยังแต่ว่าเอ๊ ช่วงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆหันมาใช้งาน n v i น i a กันมากขึ้นเพราะมันรวดเร็วและใช้งานได้ดีกันเลยนะครับกับบริการหมอคอม 1414+ นะครับปิดตัวนี้ก่อนแล้วกนเน่าฝากไว้ด้วยนะครับกับในส่วนของความรู้ดีๆถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมบอกต่อกัเพื่อนๆว่ามีสื่อความรู้ใน1414 14แบบนี้อยู่ด้วยนะครับติดตามผ่านช่องทางต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายลวน1414 14นะครับผมเมนูหลักกด9แล้วกด1และกด2เนาะส่วน ความรู้ทางแอปพลิเคชันนะครับก็แท็บทูรีสนะครับผมโหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android แล้วก็ที่หน้าเว็บไซต์ www.tab2read.com และช่องทาง 1414plus นะครับผมคนหาคำว่า 1414plus นะครับทั้ง t u b e c h anel n แล้วก็ Fanpage Facebook 1414นะครับผมก็ถ้าอยากติดต่อหมอคอมนะจันถึงสุก10โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ1414กด9และกด1วันนี้สีโชควอร์ไรนันบริการหมอคอม 1414plus นำเสนอความรู้ดีๆครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผิดพลาดประกันใดไปขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ่าหมอคอม